นี่แหละ
<coughs> กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Spike Easy
ต้องการซื้อ banana สักจำนวนสามแสนห้าไหม
วันนี้ก็จะมารีวิวตัวที่ชื่อว่า
banana เอาไว้ทำอะไรสามแสนห้าเอามา
แบบ เอสโตกัน
อ๋อต้อง
ลาดคาเมล่าแมน
ฟูดอ่ะ
เอสโตกันลาดคาเมล่าแมน
ป๊อกแคท
โอเค
ป๊อกแคท
ดาที่จะรีวิวคือ
ส่วนใหญ่ที่มันจะ drop ตามเกาะนะฮะ
Toilet เอส คิว
กอริลลา
เสียงนี้จะดูเบื่อเบื่อเพราะบ้านมืดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายตัวก่อนหายตัวก่อนหายตัวเรียบร้อยแล้วก็ตีเลย
โอเค มารีวิวกันเลยดีกว่า
easy
มารีวิวแล้ว
ห้า
ค่าวางห้าร้อยวางไป อ่า นี่ นี่คือรูปร่างของเขา นี่ ก็เป็นตอนมันจะโผล่มาที่ตอนที่เจ็ดสิบหก part หนึ่งอะนะ และ part สองด้วย นั่นแหละ
เออได้แล้ว dog power
ไอตัวนี้เป็นค่อนข้างไม่ค่อยดีมาก
dark power ก็มาฮะ
ไม่รู้ว่าดีไหมแต่สำหรับผมไม่ค่อยดีมากอะ
ก่อนแล้วกัน เก็บ
โอเค
dog power
ขั้นแรกเพิ่ม damage เพิ่มระยะ ค่าอัพหนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย อัปเกรด
ใช้ฮะใช้
แต่ไม่รู้เพิ่มอะไรมา ขั้นที่สองเพิ่ม damage ราคาอัพ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อัปเกรด
ของเพียบ
เพิ่มหูฟังมาเห็นได้ชัดเจนว่าเพิ่มหูฟังมา ขั้นที่สามเพิ่ม damage เพิ่มระยะ ราคาอัพห้าร้อยห้าสิบห้า
ครบแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ครบแล้วครับ
ไม่ใช่ห้าพันห้าร้อยอัปเกรด
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวมันสุ่มได้เรื่อยๆ
เพิ่ม jetpack มาอย่างเห็นได้ชัด มันบินอยู่แหละ
ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน
โอเค ขั้นที่สี่อาจจะเป็นขั้นสุดท้าย เพิ่ม damage ลด cooldown ค่าอัพหกพันอัปเกรด เพิ่มเลนกล้องมาแบบเห็นไม่ได้ชัด เพราะมองไม่เห็นเลย โอเค แล้วก็มา buff มา buff วิการโจมตีหน่อยดีกว่า ไม่ต้องทำอะไรอะรับก่อนละ แป๊บคอยมันตื่นก่อน โอเค การโจมตี damage หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ระยะห้าสิบ วิการโจมตี ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวกกับ buff เข้าไปก็เหลือแต่หกวิ เหลือ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก วิ ประมาณนั้นสำหรับตัวละครนี้ ก็สามารถเล่นผ่านในแม่ได้ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยแหละ แต่ต้องมีตัวอื่นทำ เอ โอ อี ใส่ L เอ โอ อี ใส่ตัวเล็กๆอะนะ ก็คลิปนี้จบละ สั้นๆ ง่ายๆ แต่ไม่ได้ใจความอะไรทั้งนั้น ก็ bye bye เที่ยเอ้ย